สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับลีอีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้เพื่อนๆลีอ่ะจะมากินอาหารเที่ยงที่บ้านลีนัดไว้ เพื่อนๆในที่นี้ก็คือเพื่อนที่ทำงานของลีเป็นน้องๆเพื่อนๆนะคะที่ทำงานด้วยกันแล้วเขาชอบกินอาหารไทยมากเราก็เลยอยาก พบปะพูดคุยกันบ้างเป็นการส่วนตัวไม่ใช่เจอกันเฉพาะที่ทำงานวันนี้เขาก็เลยมาหาที่บ้านลีลีก็เลยทำอาหารเลี้ยงเขาเพราะว่าเขา เพื่อนๆเนี่ยเขาชอบอาหารไทยมาก <coughs> เราก็เลยมีโอกาสได้ทำเมนูเมนูที่ฝรั่งเขาชอบคนต่างชาติเขาชอบเพื่อนๆตามไปดูเลยค่ะว่าเมนูที่ลีทำเนี่ยเป็นเมนูอะไร ไปเลยค่ะ นี่ค่ะอันดับแรกก็คือ ลีหุงข้าวไว้แล้วนะคะเขาจะมาเที่ยงตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าลีหุงข้าวไว้แล้ว แล้วก็เมนูนี้ก็คืออ่าเป็นเมนูที่ชาวต่างชาติชอบเพื่อนๆก็คงรู้นะคะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบอะไรก็คือ ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเขาจะมาประมาณสี่คนนะคะรวมลีด้วยก็ห้าคนก็กะว่าคงคงพอนะคะ แล้วก็ตาแดนโอ้ยร้อนค่ะ นี้ก็คือ ต้มข่าไก่ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะลีทำไว้ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ต้มข่าไก่ค่ะดูสิฟันอย่างนี้เลย นะ ก็คือเป็นเมนูที่ที่เขาเรียกร้องมานะคะ เนี่ยค่ะลีก็จัดโต๊ะแบบเบาๆนะคะไม่ ไม่อะไรมากมาย นะคะ
Skål! Skål!
Skål! Se här då! Se här då! Se här då!
Li!
Tjena Jelena! Tjena Linda! Tjena Jennifer! Och Hjärta! Och där Kimberly! Och Hjärta! มาด้วยใจรัก วันนี้ลีมีแม่ครัวมาช่วยทำความสะอาดค่ะ ก็ขอบคุณดอกไม้สวยๆนะคะที่เพื่อนเอามาฝาก อ่าก็ตอนนี้น้องๆเพื่อนๆก็กลับไปแล้วลีถ่ายคลิปไม่เยอะนะคะ เกรงใจเขาเพราะว่านานๆทีเราจะได้มา พบปะกินเลี้ยงกันก็เลยถ่ายมาได้นิดหน่อย อาคลิปนี้ลีก็ถ่ายไม่เยอะนะคะ คลิปสั้นๆ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆลืมกันนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ คลิปนี้ลีต้องขอตัวทำความสะอาดเก็บข้าวเก็บของก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ